วันนี้เรามาชมนักกีฬาตีแบดกันนะคะ ที่ศูนย์ออกกำลังกาย บางใหญ่ซิตี้ค่ะ อ่ะ เรามาลุ้น สนุกสนุกนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นักกีฬาของพวกเรานะคะ อึ๊บ อืม เจอลูกหยอดแล้วนะคะ
ว่ามาก็เรียบร้อยแล้ว ไม่วิ่งเลย ปกติไม่เคยฟังนะเนี่ย ตลอดหยอดตลอด เฮ้ย จะจะเหนียวไปไหนเนี่ย
โอ้
ก็ได้แล้วได้แล้ว
ดีครับพี่ชอบสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บูล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ยโทษ โอ้ย
อ้าวสวัสดีครับ
สาเลี้ยวไปอย่างเดียว
สวัสดีพี่โอสวัสดีพี่ดำ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
นี่พี่เหรอถามกับพี่โรงเรียนเหรอ
ก็เอาไปล้างอะไรนะ
ล้างอะไร ไม่หรอกว่าไปแกงกิน
ไปแกงกินอะไรเขาบอกให้ไปต้มกินนะ
ปาดโถเอ้ยมันก็เหมือน
แค่อะไรนะลุงโชคบอกอ่ะ
ประสิทธิภาพเหมือนกันวิตามินซีอ่ะ
ไม่ใช่วิตามินซี
เดี๋ยวผมนั่งรอข้างนอกก็ได้นะ
เออเล่นคนเดียวเอาอยู่เลยเหรอ
ไม่ได้เล่นเลย ไม่ถึง สวยก็ไม่มีอ่ะ ต่อ โอ้โห ไม่ใช่ผมตีถ้าผมตีเอาออก เฮ้ย เยอะไปเยอะ สวยเฮ้ยเมีย
ไม่กล้าวิ่งกลัวลื่น
เอ้ยอย่ามองหน้าดิ
เออใช่ผมมองหน้าต่อ หกศูนย์ มองหน้ามั่ง
มาได้เลย
มาแล้วพี่อย่ามองหน้าผมนะ
ไม่เอาแล้ว รอหน้ากันหมด สวัสดีครับเอาลงเลย
เกมด้วยเหรอ เดี๋ยวเหรอ
ขายตะบูนแล้วไม่เอาแล้วซื้อนาโอ
<laughs>
มานะโอมา วอร์มไม่เอาวอร์มกันหน่อยดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบตรงกับ
เอาโต๊ะก็เพิ่งมาเหรอ
เพิ่งมา
ตื่นสายดิ
ตายลงมาเหรอ
เอาผมจะไปปั่นจักรยานตื่นแต่เช้าแล้ว
อ๋อเหรอ
แล้วฝนมันพรำพรำพรำก็เลยไม่ได้ไปเลย
เอาเหรอ
มีแบตดีกว่า
รองเท้าผมมันไอ้นั่นไม่ดีด้วยดอกไม่ค่อยดี
ยางยางไม่ดี
ใช่ ไม่กล้าวิ่งคู่นี้นี่
โอ้ยปลอดภัยไม่วิ่งด้วย สไลด์เบาๆพอ ได้เลยมา
อ่า เอาเชือด
อ่ะป่าทินไม่มาไหนเมาป่ะเนี่ย
ตะบูนเสิร์ฟมา มาปาตินมาแล้ว
อ่ะเหรอไม่เห็นเตะก่อน
เมื่อกี้เห็นแล้ว ไป
นี่
ต่อหน้าต่อตา
ต่อหน้าต่อตานึกดูแล้วว่าต้องมาทางนี้
ลูกมันไซส์ เป๊ะโอ้โห
โอ้
ไงจ๊ะ
สามแล้ว มันลื่น
วันเต็มปากเลย
โอ้ยตายแล้วกินหมูกินหมูกระดูกหรือหมู
เอาอะไร
จะเอากล้อง
เอาไปสิ
กี่นาทีแล้วเนี่ยอู้เยอะแล้วโอเค
เยอะแล้ว
พอแล้วนะคะ
ลอกมันวิ่งน้ำเลยจบ
นี่เขาเปิดทิ้งเปิดกว้างกันเลยเหรอ
เออเขาเปิดทิ้งเปิด